โอเค เดี๋ยวเราจะมีถ่ายวิดีโอกันนะครับทุกคนครับ เดี๋ยวเราจะมีถ่ายวิดีโอนะ เราจะมี keyword นะครับ Maybelline Flex Powder X Bar นะครับไหนลองซ้อมก่อน 3 2 1 Maybelline Flex Powder X Bar โอเค แบบนี้นะครับถ้าพร้อมแล้วนะครับ มาบ้ามา โอเค นะครับ พร้อมแล้วนะครับ ถ้าพร้อมแล้ว 3 2 1 Maybelline Flex Powder X Bar สวยมาก สวยมากครับ เย่เย่เย่มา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 ขยับมาขยับมามาโยกมาโยกมาอ่ะมา move มาเรามา move หน้าเนียนมาเฮ้เฮ้โอเค เขาบอกว่าเขาชอบขออีกรอบหนึ่ง ทั้งหมดตั้งแต่ต้นจนถึงตอนนี้ อ่ะอีกหนึ่งรอบ อีกหนึ่งรอบนะครับ มาเป็นกล้องใหญ่นะครับ โอเค ดึงซูมเอาโอ้โหมาโอเค โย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 แป้งนุหน้าเนียนโยโยแล้วมา X กับบาร์โยโยโอเค
เสียงในหัวดังไป มันจะโหลดเสร็จกี่โมง มันจะโดนโหลดนานไปนะ แล้วก็ชอบนะโดนโหลดดูอะไรเนี่ย ตรงนี้เอายืนนะยืนนะยืนนะจะได้เห็น ยังไงกันบ้างครับ คิดถึงเลย ไม่เจอเลยฮัลโหลพี่นะ วันนี้หล่อไหม ครับ ได้ใช่ไหม ฮะ หล่อกว่านี้ก็ยากเลยสิ มัน นี่สุดป้ายแล้วครับ มาประมาณนี้ฮะเผื่อออกมาประมาณนี้ <laughs> ได้อีกเหรอ โอ้ยขาดการหวาน เฮ้ยเฮ้ย ครับฮะ ไปต่อกันไหมครับเนี่ย ครับ หล่อเลย ครับ จะพยายาม ฮะ เดินพรมไหม เจเจเดินสิ เดินสิอย่าทำผมค่อยเผล เดินเดิน อ๋อผมเดินเดินครับเดิน ผมแดงครับผม แต่ผมแดดก็ได้นะครับเพราะว่าวันนี้เรามีแป้งลงหน้าแดง อ๋อลืมไปจบงานแล้วนี่ นะฮะครับที่คิดถึงทุกคนครับ ตื่นกันกี่โมงครับวันนี้ ตี 5มาจากที่ไหน โอ้โห ครับ เราตื่น8 โมง ตื่นเช้าครับ ฮะ ใช่ถือว่าเช้าไหม8 โมงเช้านะ ครับ นอนเยอะ นอนเยอะก็จะงงๆหน่อยแต่ถ้านอนน้อยจะ ดีด ครับ ที่สุดเลย ฮะ โอ้ยชมยา ครับ ฮะ อ่ะไม่ใช่เหรอนึกว่าถาม สวัสดีครับ สวัสดีครับ เกิดอะไร ไม่เหมือนเลย เออนี่คือไม่เหมือนเลย ตอนนั้นกินน้อยไงมันเลยเท่ขนาดนั้น มันได้แวบเดียวเท่านั้นนะ ไม่เกิน2 วิ ใช่เดียวกัน ฮะอะไรนะฮะ ไม่เหมือนใช่ไหมไม่เหมือน อันนี้อะไรครับ แล้วนี่ อ๋อเหรอ จะรู้อ่ะแต่ละวัน ครับผม เรามาแอคท่าถ่ายกันไหม มีท่าไหนที่ อยากจะชมพิเศษไหมครับ โอ้ มายากเลยยิ้มอะไรนะ ช่วยด้วย ยิ้มอะไรนะ พญานาคน้อย ต่อฮะอะไรไงต่อ บืนปาก ยิ้มพญาอะไรพญานาคน้อย ฮะ อยากกินกล้วย อ๋อฝั่งนี้ด้วย นึกว่าหิว ก็อะไรกินกล้วยกินกล้วยอะไรนึกว่าหิวก็หันไปอะไรนะ อ่ะ ครับมันดีใช่ไหมท่าเมื่อกี้ ท่าต่อไป โอ้โห แย่เลยป่าเจไปเถอะหยิบอาหารเจมาแล้ว ยังไงฮะท่าต่อไป อยากให้พี่หันได้ไหมมันยาก ยาก มันต้องเผลอพี่หันมันต้องเผลอ ยังไงท่าต้องเป็นยังไงพี่หันท่าต้อง เดินมาแล้วหัน อ่ะ ชีเสิร์ฟ ขอช้าๆไง เอาช้าไปนะ โอเค5 4 3 2เป็นไงจบแล้วเป็นไงจบแล้วตะลึงเลยสิ จบแล้วเป็นไง สนุกสนานนะครับวันนี้ เมื่อกี้ใครได้ดูไลฟ์บ้างครับ เป็นไงขายเก่งไหม คิดว่าลูกค้าเขาจะให้มาอีกไหม อะไรนะ ไม่ได้ยิน น่าจะต้องมาแล้วแหละ <laughs> ขอบคุณนะครับขอบคุณจริงๆเดี๋ยวไปเจอกันที่ต่อไปนะ ถ้ามีแรง นะครับผมอย่าลืมหาอะไรทานระหว่างทางนะครับ หาอะไรทานก่อนไม่ใช่หาอะไรทานระหว่างทาง <laughs> หาอะไรทานก่อนแล้วก็ไปเจอกันอีกที่นึงนะครับผม ครับ ไม่ได้ ครับครับครับ ครับ มองหาอยู่แล้วไปคนเดียว หนาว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  หนาวหนาวคนนี้หนาวหนาว แล้วพอเจอแม่หนาวอุ่นใจ ครับ อ๋อเปล่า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 ครับ ฮะไม่ได้บอกใครครับ บอกแม่แม่ไง จะได้อุ่นๆมาเจอกัน ครับเชื่อครับเชื่อขอบคุณนะฮะขอบคุณครับ เมื่อวานดูกันหรือยังครับ สนุกไหมครับ แต่ยังมีอีกมุมกล้องนึงนะ อะไรนะ นิ่งเลยดูนิ่งเลยนิ่งเลยนี่ฟอร์มไม่รู้เรื่องด้วยเป็นไงฟอร์มไม่รู้เรื่องด้วยยัง ยังนิ่งยังนิ่งยัง ถ้าจะไม่รู้เรื่องจริงไม่เป็นไร แต่เดี๋ยว จะ อยากเห็นในมุมกล้องแล้วใช่ไหม ได้ครับเดี๋ยว จะไปเร่งให้ เอ๊ะ EP 2เกาหลีดูยัง อุ้ยหันแล้วหันแล้วหันแล้วเขาหันแล้ว เวียดนามนะเวียดนามเขาอยากเห็นในมุมกล้องนะ อ่ะนิ่งนิ่ง นี่แอบยิ้ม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  หันหลังหันหลังแต่เดี๋ยวมีแน่นอนครับมีแน่นอน ฮะ ไม่ต้องตัดแล้วมั้งเนี่ย ได้เหรอมันทำได้จริงๆเหรอ ที่ไหนที่ไหนเขาทำกัน เป็นที่แรก ไม่น่าดีเท่าไหร่ อันตรายจริงๆฮะ เป็นคนแรกที่แบบไม่ตัดเลยแบบยาวเลย ไม่เอาเพลงไม่เอาอะไรทั้งนั้น ดิบๆเลย ฟิลเตอร์ ไม่เอาด้วย ผมมันจะ ฟิลเตอร์ไม่เอา แล้วถ้าแป้งมูฟอ่ะ เฮ้ยบ้าแล้วของดีอะดิ เมื่อกี้ฟิลเตอร์ไม่เอาเลยนะแต่ครับเป็นแป้งมูฟ แย่ละทีนี้แย่ละ น่าจะได้มาอีก <laughs> ได้เดี๋ยวจะเร่งให้นะครับเดี๋ยว ให้เจ๊ฝ้ายเร่งให้นะครับ ได้ดูกันแน่นอนนะฮะชื่อมาแล้วนะเจ๊อะไรนะ เจ๊ฝ้ายรับเรื่องนะนะฮะ <laughs> แอบยิ้มแอบยิ้มมา ครับ อะไรนะฮะซิงโคร มาแล้วฮะน่ะเดี๋ยว photobook อ่านตามนะ เดี๋ยว photobook จะเปิดจองเร็วๆนี้รอติดตาม fan meet กดบัตรขอให้ได้อุ้ยเอาจริงๆนะ ผมขอบคุณครับ ผมได้คุยกับหลายๆคนทุกคนให้ผมแบบ อวยพรเรื่องได้บัตร ก็อวยพรตรงนี้เลยแล้วกันก็ขอให้ทุกคนได้บัตรโอ้ยกมือด้วย ขอให้ทุกคนได้บัตรนะครับขอให้ทุกคนมีความสุขด้วยกันขอให้ได้เจอกันในแฟน คอนเสิร์ต fan meet ที่บาร์นะครับ สาธุสาธุ ไม่เอาไม่ปล่อยไม่ปล่อย บอกไม่ได้บอกไม่ได้ เกสเหรอครับ แน่ อันนี้ สอดแนมอันนี้แนวสอดแนม มีครับ แต่ว่าเลยรอดู แม็กกี้บาร์นี่ ไม่แน่ใจนะว่าเขามาหรือเปล่า ฮะ น่าจะงานทับซ้อน วิ่งไม่ทันนี่ นะฮะแม็กคอนเสิร์ตแม็กกี้บาร์แต่อาจจะไม่มีแม็กกี้บาร์นะครับ เพราะว่าจะมีแค่ guest นะฮะ อะไรอ่ะ เอาจริงๆเหรอ ไม่ได้ไม่ได้ต้องมีแม็กกี้บาร์สิใช่ไหม ถูก นะฮะก็ขอให้กดบัตรได้ทุกคน ครับสาธุสาธุได้เจอทุกคนนะจำได้หมดแล้ว
อืม
อะไรนะอะไรนะอ๋อ ฮะ ไม่ไปเหรอทำไมอ่ะ ฝากเพื่อนฝากอะไรกดสิ ฝากผมกด โอ้เป็นเรื่องใหญ่เลยทีเนี้ย ลำพังเข้าเว็บเข้าอะไรยังไม่เป็นเลย ต้องฝากผมกด โดนโหลดยาวเลยฮะ เซเว่น แล้วเราต้องบอกเขาว่าอะไร หรอ อ๋อ Yes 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 แล้วทำไม ฝากผมไปให้พนักงาน กดอีกทีนึงทำไมไม่ไปกดเองทีเดียวจะได้ อ๋อดวงผม ดวงผมหมดเลยทำยังไง ฮะ อ๋อผมได้ไปแล้ว ไม่คิดจะให้ผมเก็บไว้ใช้ในทางอื่นเลย จะยืมหมดเลย แหมจะยืมทีตอนถูกไม่เห็นมี70 30เลย ตอนถูกนี่ก็อู้ดีตาโพสกันใหญ่ ยิ้ม ไม่เห็นมีเลยในดิว ฮะ อ่ะวันนี้อ่ะ เอาอีกแล้วหาลงหาเลข ครับ3ตัวตรง ฮะ โอ้6ตัวตรง ถ้าผมรู้ผมซื้อเลยผมซื้อเองก็ได้ ไม่แบ่งหรอก ฮะ แบ่งก็ได้แต่ไม่รู้จะแบ่งยังไงนะสิ3ตัวเหรอ นี่3ตัววันนี้ เฮ้ยส่งสัญญาณเหรอ ทำยังไงอะ ทำยังไงอะ แบบแอบชูอย่างนี้เหรอจุ๊บอย่างนี้เหรอ แล้วก็คือเอาไปตีกันเอง แล้วถ้าอันนี้อะไร นี่สองเหรอสองสาม เป็นสองสองสามไปได้ อ๋อ นี่สามนี่สองเก่งเหรอ นี่ mini heart ไม่ ให้นี่คือไม่ไปตีกันทุกงวดเลย อะไรอันนี้ ไม่ใช่ หนึ่งสองสองนี่หนึ่งสองสองไงมันแยกกันอยู่ เอาแล้วเอาแล้ว แล้วอันนี้ยังไง ศูนย์ มีให้เขาหมด อันนี้ เริ่มมีเยอะละ เริ่มมีเยอะเลือกไม่ถูกละเขาขอมาสาม เลขเยอะ ไม่เป็นไรแต่แม่แม่ก็ไปตีเอง เออมีวิธีนี่ นะฮะ หายคิดถึงหรือยัง ไปแล้วนะ หายคิดถึงยังครับ นี่รักครับบารักทุกคนครับบารักทุกคนครับ บารัก ครับผมครับครับรักคุณล้นเหมือนกันนะครับรักรัก ครับครับ รักทุกคนนะ ครับ รักข้างบนนะครับรักข้างบน สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ รักทุกคนครับรักทุกคนครับ ครับผม เย้น่ารักมากพี่เขาครับ เย้ ไม่มีอะไรครับเหมือนมาดูแบบหมีแพนด้ากลิ้งไปกลิ้งมาครับผมไม่มีอะไรครับไม่มีอะไรครับ ไม่มีอะไรเลยนะฮะครับผมฮะ อ๋อเป็น photobook ใช่ไหม ใช่ที่ทำจากรูปฟิล์ม ใช่เป็นกล้องฟิล์มผมเองที่ถ่าย เก็บ ก็เหมือนกันเลยแต่จะคนละไซส์ แล้วก็ใช่เป็น photobook เหมือนกัน แต่จะเป็นภาพฟิล์มทั้งหมดอะไรเงี้ย ก็อะไรนะครับ อาจจะมีการ ยุกยิกนิดหนึ่งนะฮะ อาจจะมีการปรับเปลี่ยนบ้างเล็กน้อย detail นะฮะต้องปรับเปลี่ยนบ้างนะฮะ เล็กน้อยเล็กน้อยครับแต่ว่าสำคัญคือจะเป็นภาพบรรยากาศ ข้างหลังเวทีครับผมแล้วก็ ใช่ใช่ใช่ แล้วก็เหตุการณ์ที่เกิด ระหว่างการถ่ายทำแล้วก็ เบื้องหลังแล้วก็รูปที่สวยที่ได้จากกล้องฟิล์ม แล้วก็วันงาน ทุกอย่างจะอยู่ในเล่มนี้หมดเลยนะครับผมก็คือเหมือนกับ ผมอยากทำไว้เป็นความทรงจำเพราะฟิล์มมันทำให้รู้สึกคิดถึง วันหนึ่งผมมาเปิดดู ผมก็จะรู้สึกว่าเออวันนี้เราอยู่ด้วยกันอะไรเงี้ยมันก็จะทำให้ชวนคิดถึงมากกว่ารูปที่เป็นดิจิตอล ใช่ เพราะว่าฟิล์มมันก็ขึ้นชื่อเรื่องแบบภาพความทรงจำอยู่แล้ว ก็เลยอยากทำเป็น photo film special สำหรับ 800 ท่านนะครับผม แล้วก็ทุกเล่มจะมี run number นะครับ ก็จะมีหมายเลขของเล่มเลย ครับผมประมาณนี้แล้วก็ไม่ได้ผลิตซ้ำ800 คือ 800สำหรับคนที่เข้างานจริงๆครับ ถ้าใครที่ไม่ได้เข้างาน ลอง ถ้าคนที่ไม่ได้เข้างานแล้วก็อยากได้ ลองถามเพื่อนดูนะครับ ว่าใครมีเลขมีบัตร มี 800 เท่านั้นครับ เพราะว่าตั้งใจจริงๆ ใครที่มา fan meet เอ้ย fansign ครั้งนั้น แล้วก็ทุกอย่างมันเกิดใน fansign เนาะเราก็อยากให้ตรงนี้มันเป็นแบบ สำหรับคนที่มา fansign แต่ ก็ลองถามเพื่อนๆดู เผื่อใครเขายังไม่พร้อม แต่เราพร้อม เรา standby รอไว้เสมอนะฮะ ครับ ไม่มีเพื่อน ลองหาแม่ดูนะครับในด้อมมีแม่เยอะเลยนะฮะท่านอาวุโสมี ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ยังเต่งตึงยังฟิตอยู่ ยังแข็งแรง อย่าพูดอย่างนั้นเนาะแม่ไม่มีไม่มีเลยไม่มี ครับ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  ฮะ จองเดือนไหน เอ้า เดือนนี้ เดือนนี้ อะ อะไรนะ เปิด pre นานไหม จริงๆแล้วคือเปิดหมายถึง photobook อะครับ จริง ๆ ก็คือใครที่มีเลขบัตรอะครับ อ๋อ นานไหมเหรอ ก็เดี๋ยวบอกรายละเอียดอีกทีหนึ่งครับ ฮะ สิ้นได้ได้ได้ บอกเขาเลยครับ ขอสิ้นเดือนได้ไหม เปิด โอ้ยมันกะเปิดเป็นเดือนเลยไหมเนี่ย อ่ะ ประมาณนั้นประมาณนั้น ประมาณ